สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับอยู่กับช่อง Aob Sanuan Dump Truck กันอีกเหมือนเดิมครับผมสวัสดีแมวบางปะโอนกรุ๊ปกรุ๊ปเนี่ยครับผม เราน้องช่อง Aob Sanuan Dump Truck บัตรแมวบางปะโอนเนื้อมือแสดงในบัตรมันแต่มือรถดำเทบัตรจับมือรถจรดมาน้องเลย นะแมวบางปะโอนนั่นเนื้อมามือ แสดงกันอีกเช่นเคยครับผมปิ่นซอนก็เนื้อแต่มือแสดงกันเนาะ อย่างนี้ก็เนื้อมือแสดงกันในบัตรแมวบางปะโอนวันนี้ก็พามาดูนาตรงนี้แล้วกัน นะครับวันนี้ก็ พาไปดูสระ เดินดูไร่ดูนาครับวันนี้ ช่วงนี้ก็วัยรุ่นวัยรุ่นครับช่วงเย็นๆครับประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบสามนาทีวัยรุ่นก็มาขี่รถเล่นอยู่ หน้าหมู่บ้านนะครับก็อาจจะได้ยินเสียงรถกันด้วยแล้วกันนะครับผมเขากำลังลองรถกันอยู่นะครับช่วงนี้นะก็ตามสไตล์เขาแล้วกันเราก็เคยเป็นมาก่อนครับผม <laughs> ผมก็เคยไปทำเหมือนกันนะทุกคนนะไปนั่งเล่นอยู่หน้าหมู่บ้านครับผม ก็ประมาณนั้นแหละ ตอนนี้ก็ยุคเขา เขาก็ขี่ ไปตามสไตล์ของเขาแล้วกัน นะครับผมเราก็เคยไปขี่เหมือนกัน นะครับตอนนี้ก็เป็นยุคเขาแทนเขาครองถนนแทนเราก็ มาดูไรดูนากันหน่อยแล้วกันครับผมกับบรรยากาศช่วงเย็นครับผม นี่ครับตอนนี้ก็ตั้งนานละ นานมากแล้วตอนนี้ นี่ครับสระแล้วก็น้ำเต็มบึ๊บเลยนะครับยังไม่ลดไปไหน นะทุกคน วันนี้ก็มาเดินดูไรดูนาครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากเลยครับทุกคนครับบรรยากาศช่วงเย็นครับผม ช่วงเช้าอาจจะมีน้ำคงน้ำค้างมาผมไม่อยากมาเลย นะครับรกมันเยอะ นะทุกคน บรรยากาศช่วงเย็นครับ นี่ครับต้นไผ่ <laughs> ออกเยอะมาก เนี่ยบรรยากาศช่วงเย็นครับพระอาทิตย์กำลังตกเลยนะทุกคน นี่ครับต้นไผ่ที่มัน ลงไปอยู่ในนา พอเอาเก็บลงมาแล้วแหละนะครับกับบรรยากาศช่วงเย็นครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากเลยครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงเย็นครับผม ประมาณนี้ครับผม พี่น้องก็ไปดูไรดูนาช่วงเย็นครับ ปีนี้รู้สึกว่าข้าวสวยมากครับ ว่าเป็นของใครนะครับแถบนี้ นะครับผม สวยมากเลย นี่ก็พระอาทิตย์กำลังตกดินครับผม ตอนนี้นะผมก็มีไฟแล้วนะ เห็นไหมเห็นเสาไฟป่ะครับนี่ ถึงตรงนี้ละนะฮะ นี่ก็เอาไปเข้าไปในสวนแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหมเห็นสายไฟไป ก็มีไฟแล้วเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็หาเงินเสียค่าไฟครับผม ประมาณนั้นเลย อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ กับบรรยากาศช่วงเย็นฮะ